สำหรับคนที่ใช้ Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ทำคลิป Reels เพื่อสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ เราจะต้องตั้งค่า Facebook ของเรานะคะ ให้เป็นแบบสาธารณะนะคะ แล้วก็ตั้งเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแชร์วิธีการเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง Chutinan Channel ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่หน้า Facebook ก่อนนะคะ เข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ จะเข้ามาที่โปรไฟล์หลักของเราแบบนี้ จากนั้นกดไปที่จุด 3 จุด ด้านขวาตรงนี้นะคะ
เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เป็นการตั้งค่าโปรไฟล์นะคะทุกคน จากนั้นให้เราสังเกตด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้นะคะ เปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ให้เรากดเข้าไปค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดโหมดมืออาชีพ ก็จะมีการสร้างรายได้ ข้อมูลเชิงลึกในเนื้อหา แล้วก็ทำให้มีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำคลิป Reels นะคะ เพื่อสร้างรายได้จาก Facebook ส่วนตัว ตรงนี้นะคะเราต้องกดเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ต่อไปเราก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ จะขึ้นว่าสำเร็จโปรไฟล์ของคุณเป็นแบบโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กดย้อนกลับได้เลยค่ะ ก็คือตั้งค่าโปรไฟล์เป็นแบบโหมดมืออาชีพสำเร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ
เมื่อเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จำนวนเพื่อนของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะจำนวนเพื่อนของเราก็จะกลายเป็นผู้ติดตามนะคะ ก็จะขึ้นเป็นผู้ติดตามตรงนี้นะคะ ที่วงสีเหลืองตรงนี้ ตอนนี้นะคะเฟซของแอดมินนะคะ ก็เป็นผู้ติดตาม 1.7 พันคนนะคะ แล้วก็จะแสดงจำนวนคนที่เรากำลังติดตามด้วยนะคะ 1.3 พันคนค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโหมดมืออาชีพนะคะ ก็จะเป็นแสดงเป็นจำนวนเพื่อนทั้งหมดนะคะ
ทำง่ายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ทำคลิป Reels นะคะ ก็อย่าลืมไปเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวกันด้วยนะคะ จะได้สร้างรายได้ได้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาตอบสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะวันนี้นะคะพี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ